ลงตรงเนี้ยมันยังไม่สุกนะคะเนาะแต่จะพาไปดูที่มันสุกๆนะคะเนาะสวัสดีเจ้าขอบคุณที่ติดตามครีเอเตอร์เจ้านะคะเนาะ <coughs> คือส้มสายน้ำผึ้งพวกนี้เนี่ยนะคะ ตลาดแรกก็ยอมรับว่าเป็นตลาดจีนนะคะเนาะตลาดต่อมานะคะเนาะก็เป็นตลาดประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มีไหนบ้างนะคะ ก็จะมีมาเลเซีย สิงคโปร์นะคะ เวียดนามนะคะ ซึ่งนิยมผลไม้คุณภาพสูงจากไทยนั่นเองนะคะเนาะ สวยไหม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 พาดูลงส้มนะคะ ตรงนี้มันยังไม่ค่อยสุกไม่ค่อยแดง แต่แปลงนู้น แปลงนู้น แปลงนู้นนะคะ เริ่มสุกเริ่มแดงเดี๋ยวพาไปดูกันเรื่อยๆนะคะ ดีไหมดีไหมขอบคุณที่กดติดตามครีเอเตอร์เจ้านะคะเนาะไหนใครที่กำลังมองหาลู่ทางการส่งออกผักผลไม้ของไทยบ้างนะคะอ่ะช่วยกันแชร์รัวๆนะคะ วันนี้มาสอนวิธีการส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศ สวยไหมสวยไหมสวยไหมเอออยู่ตรงนี้ดีกว่า สวยไหมสวยไหมสวยไหมสวยตริบเส้นสวยไหม <laughs> สวัสดีเจ้านะคะเนาะอ่ะเมื่อกี้บอกกันนะ ตลาดส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศนะ ส้มไทยเนี่ยนะก็คือส่งออกไปจีนนะคะมีอีกมีมาเลเซียนะคะ จากมาเลเซียแล้วก็ไปสิงคโปร์นะคะ อย่างมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยฉันบอกเลยว่า เวลาส่งออกส้มไทยน่ะส่งง่ายมากนะคะอู้ทำไมสีมันสวยจังเลยวะ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมสวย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 ไหม สวยไหม เออเป็นไงเป็นไงส้มของจริง เออ เป็นไง เป็นไง สวยไหมสวยไหมส้มนะคะ มาอยู่บรรยากาศสวนส้มอย่างนี้นะคะ ทุกคน เย็นย่ำก็ทำเพลง สวยปะสวยปะส้มใส่น้ำผึ้งผมไม่ค่อยเห็นมีรังผึ้งเลยครับ <laughs> คือรังผึ้งเนี่ยเราก็เก็บไว้ต่างหากเนาะ เราจะเอามาเป็นเอามาไว้ตรงกลางส้มมันก็ไม่ไหวนะคะเนาะ เราก็คั้นน้ำผึ้งมาจากรังผึ้งนั่นแหละ แล้วก็เอามาบีบใส่ส้ม โอเคไหม <laughs> คุณเท้าคำปันนะคะ ยามาโมโตะมาจากจังหวัดอายังเจ้า ยินดีต้อนรับค่ะเนาะคือที่สวนอะปลูกทั้งส้มใส่น้ำผึ้งแล้วก็ปลูกกับทุเรียนสลับกันไปเห็นไหมนี่ช่วงที่ทุเรียนออกอ่ะก็จะเป็นทุเรียนเกสรดอกส้มเห็นไหมคุณดูส้มแบบว่าส้มมันพัวพันคือส้มมันพัวพันกับทุเรียน <laughs> เห็นป่ะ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 นี่เป็นไงเป็นไงเป็นไงเห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะชอบไหมชอบไหมชอบไหม นะคะเนาะเป็นไงเอาตรงนี้ไหมตรงนี้ไหมตรงนี้บรรยากาศสวยเนาะเอาตรงนี้เลยไม่ค่อยเห็นโค้ชเซนออกป่าเลยครับไม่ใช่ป่าค่ะไม่ใช่ป่าอันนี้คือดงส้มเจ้า <laughs> ก็วันนี้ก็จะมาบอกวิธีการที่เฮ้ยเซนส่งออกส้มใส่น้ำผึ้งอ่ะจากเมืองไทยอ่ะไปต่างประเทศได้อย่างไรก็จะมาเล่าให้ฟังกันแล้วกันนะคะเนาะ บังเอิญอ่ะเพิ่งทำอีบุ๊กเสร็จ ให้กับลูกศิษย์เป็นอีบุ๊กแผนการส่งออกทั้งปีของ2025นะคะเนาะก็จะเล่าให้ฟังกันละกันนะคะอ่ะไปแล้วนะตลาดหลัก